เรามุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่อยู่ขอบ
ขอบขอบ
พื้นที่ดีไหมเพราะนั่นน่ะคือต้นปัญหาของการเกิดไฟป่า
พื้นที่อุทยานไหม ค่ะ
ถ้าเราเข้าไปทำความเข้าใจแล้วช่วยเขาให้เข้าใจได้ ในขณะเดียวกันภาครัฐเอง ผมว่าวันนี้เขาก็เปิดช่องที่จะมาช่วยกันพัฒนา กระบวนการก็คือต้องไปดูเรื่องของน้ำดินป่าพืชพันธุ์นี่แหละ
อืม
ให้มันแมทกันว่าเฮ้ยคุณต้องดูให้เกิดน้ำนะ น้ำเวลาฝนตกมาเยอะแยะมากมายเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไป นะ ถ้าเขาจะขุดบ่อขุดอะไรเก็บน้ำไว้
อืม
จำเป็นต้องยอมนะเพื่อให้เก็บน้ำไว้ แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเขาหน่อยว่าไม่ใช่เก็บเยอะจนเกินไปจนพังนะ แต่ว่าก็ไม่เก็บน้อยจนไม่พอใช้อะไรต่างๆ
อืม
เสร็จแล้วพอน้ำมันถูกค้างไว้ในจุดที่สูงอ่ะ มันจะแพร่กระจายแล้วสร้างความชื้น
ค่ะ
ซึ่งนี่ก็คือหลักของในหลวงร.9เลยนะ เรื่องของที่ห้วยฮ่องไคร้
อืม
นะครับ หลังจากนั้นปลูกพืชนี่จะง่ายเลย
อืม
กระบวนการคือทำอย่างไรให้เกิดตลาดของพืชพันธุ์กลุ่มที่เป็นต้นไม้กลุ่มที่เป็นทรี
อืม
ก็คือเปลี่ยนแปลงอาชีพนะฮะเปลี่ยนแปลงเกษตรก็เปลี่ยนจากเชิงเดี่ยวไปสู่แนวทางป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะฮะถ้าเราน้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ก็ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างวรรณเกษตรนะฮะต่างประเทศตอนนี้เขาก็มี terminology ใหม่หรือว่าคำใหม่ที่เรียกว่า agroecology ก็คือว่าการปลูกพืชเกษตรที่มันสอดคล้องกับระบบนิเวศ ที่สำคัญเองเนี่ยนะฮะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอาชีพเหล่านี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากถ้าจะให้เกษตรกรเขาเปลี่ยนฝั่งเดียวว่าเขาคิดว่าถ้าเขาเปลี่ยนจากเชิงเดี่ยวเนี่ยมาสู่เชิงผสมผสานเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ ตลาดนะครับ ผลิตมาแล้วไปขายยังไงซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นส่วนของผู้บริโภคและที่ต้องสนับสนุน ทั้งนี้เนี่ยทุกๆคนก็สามารถสนับสนุนในการสร้างป่าแก้ปัญหาป่าได้โดยการสนับสนุนสินค้าที่ไม่รุกป่า1 2สินค้าที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาสู่การฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมก็พวกเกษตรอินทรีย์อะไรทั้งหลายนะฮะพื้นที่ที่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ยเราก็เดี๋ยวนี้ก็มีทางเกษตรกรเนี่ยมาขายตรงในตลาดผู้บริโภคเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้
ครูคิดว่าสิ่งที่เรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเป็นเพราะเราไม่รู้จักคำว่าพอเพียง อันนี้แลดูเหมือนกับเป็นแบบเราก็ได้ยินคำว่าพอเพียงนู่นนั่นเรื่องเกษตรแต่ไม่ใช่เนี่ยพอเพียงมันเหมือนอยู่ในทุกที่ไปหมดเลยถ้าเราจะมาพูดถึงว่า เราอยู่ในอ่างของภูมิประเทศที่มันอันเนี้ยเราอยู่ไม่เป็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่า จำนวนของยานยนต์ที่มันควรจะมีพอเพียงเนี่ยมันแค่ไหนแต่เราก็ปล่อยให้มันเยอะซะจน
อืม ค่ะ
อุณหภูมิมันก็จะร้อนขึ้นต่างๆนานาอันนี้แค่หนึ่งหนึ่งแล้วนะที่เราสามารถที่เราจะทำกลไกให้ภาครัฐมาเข้าใจตรงนี้ได้ว่าทำไงถึงจะเรียกว่า control
ค่ะ
ให้จำนวนมันมีแค่นี้ได้ไหมหรือว่าสิ่งก่อสร้าง ที่เรามีอยู่ในเชียงใหม่เนี่ยพอแล้วอย่างคอนกรีตพื้นที่คอนกรีต พอแล้วยังไอ้ที่มันอันไหนไม่ใช่ก็ทุบออกเพื่อจะกลายไปเป็นพื้นที่สีเขียวปลูกใหม่ได้อะไรอาจารย์บอกว่า ชีวิตของเราเนาะเราจะไม่ว่าฉันจะมี ป่าเป็นของตัวเองแทนที่จะบอกว่าฉันจะมีรถยนต์เป็นของตัวเองหรือไม่แบบว่าให้มีป่าของตัวเองเนี่ยคือเปลี่ยน
ฉันจะมีป่าเป็นของตัวเอง
คุณเรียกว่าอะไรเปลี่ยน
ค่านิยมความคิด
ค่านิยมถูกต้องค่ะว่านิยมใหม่
ค่ะ
แล้วคือครูคิดว่าไม่ว่าจะเป็น global warming หรือสิ่งที่พลายเล่าให้ฟังทั้งหลายเนี่ยมันพยายามจะบอกเราว่า wrong way wrong way แล้วเป็นแบบมาผิดทางแล้วผิดทางผิดทางพวกเราหยุด
ผิดทางค่ะผิดทางค่ะผิดทางค่ะ ค่ะ
พวกเราหันกลับไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรามาถึงตรงจุดนั้นแล้วอะที่เราไม่ใช่มันต้องไปทุกคนเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
แต่เรากลับกลายเป็นว่าเราเปิดป่าดิบเขาเพื่อรองรับการท่องเที่ยว
อืม
แล้วก็ยังไปแทนพื้นที่เกษตร ซึ่งเราควรจะ
อืม
มีส่วนหนึ่งไว้ทำการเกษตรเป็นอาหารเลี้ยงชีพ แต่กลายเป็นว่าเราไปเปิดเพื่อการท่องเที่ยว แล้วพอการท่องเที่ยวขยายตัวสิ่งที่ต้องตามมาคือเรื่องการใช้น้ำ
อืม
การใช้น้ำเนี่ย มาต่อในเรื่องของ เราสูญเสียพื้นที่ป่าไปในที่เราพูดกันมาแล้ว ขณะเดียวกันเนี่ยน้ำก็เป็นตัวการสำคัญหนึ่งที่ถ้าเกิดเราไม่มีการจัดการน้ำอย่างจริงจังต่อไปนี้เนี่ย ถ้าตราบใดที่เรายังไปต่อทอดตรงไปที่ตาน้ำ แล้วไปใช้ในพื้นที่เกษตร ถามว่าเราจะมีน้ำเหลือพอที่จะรักษาสมดุลระบบนิเวศป่าได้แค่ไหนนะคะ หมายความว่าป่าเราเนี่ยมันแห้งไปเรื่อยๆ มันขาดน้ำที่จะซึมลงไปเป็นน้ำใต้ดิน เพื่อที่จะเป็นธนาคารรักษาความชื้นในดินให้รากดูดขึ้นไป อย่าปล่อยให้ น้ำไปลงพื้นที่เกษตร เสียจนไม่สามารถจะมี รักษาระบบนิเวศได้นะคะ ตอนนี้ของรัฐบาลเนี่ยมีโครงการเรียกสั้นๆว่าคทช.คือโครงการจัดพื้นที่ทำกินในเขตพื้นที่อนุรักษ์ อยากจะให้มีการสนับสนุนให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่อีกหน่อยจะมีการโซนนิ่ง เราเรียกว่าเขตจัดการพื้นที่อนุรักษ์ เขตบริหารพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยได้มีสิทธิ์ในการปลูกไม้ที่ใช้เนื้อไม้ได้นะคะถ้าเราไม่สามารถที่จะป้องกันการตัดหรือบุกรุกที่ได้อย่างเดียวอะเราต้องส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นนะปลูกไม้ที่เขาได้ใช้เพื่อเขาจะได้ไปลดการใช้ไม้ในธรรมชาติ
อืม อืม
นะถ้าเขามีไม้ของเขาเองเขาก็จะได้ไม่ต้องไปรบกวนธรรมชาตินะคะแล้วก็ ให้มีการสร้างแหล่งน้ำขนาดเล็กในเขตพื้นที่ของตัวเอง เพื่อที่จะรองรับระบบที่อาจารย์บอกว่าเราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนน้ำในธรรมชาติมากแล้วเวลาปีไหนที่มันมีน้ำเยอะมีฝนมามันก็จะได้ มีที่กักเก็บน้ำอย่างขนาดเหมาะสมด้วยนะคะ ไม่ใช่ขนาดใหญ่หรือว่าเราจะทำแต่ฝายอย่างเดียว